สบายดี ลูก
สบายดี
ลูกชื่อหยัง
ไหม กู
ลูกชื่อหยัง
ลูกศิษย์ Anna YANG
อยู่บ้านใด
เป็นบรรทัดกลมไห้
เมืองหยัง
เมืองปังยิม
แขวงหยัง
นักคหลวง
นครหลวงหยัง
นครหลวง
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์
ลูกเข้าห้องใดแล้ว
แล้วเข้าห้องแล้วเข้าห้องสาม
อนุบาลหยังวะ
อนุบาลหนึ่ง
โดย ลูกฮ้องเพลงหยังได้แด่
ในห้องเพลงกอไก่
ฮ้องเบิ่งดู
กอไก่แยลูกขอไข่ไหลหางขอคุยไข่ดางูแค่เขียม
ไก่เกียน
เขียน
อืม
เพิ่งตัดเจ็บ
อืม
ฟอไฟไม้มือ
อืม อืม อะองหยัง
โอโอตาบน้ำ
ถอถุง
ทอถุงชายปื้ม
ถอถุง
ทอถุงชาติดาว
ตอตา
ตอตาเอาไว้เบิ้ง
มอแมว
โมแมวโมแมวอยากกินปลา
นอนก
มันนกบินสูง
บอแบ๊
โอเบมีนวล
ปอปา
ปอปลาลอยน้ำ
อิหยังวะ พอภู
พอปูหัวโลน
ฟอไฟหยังวะ
ไฟไหม้มือ
ยอยาหยังวะ
ยอยาแก้ไข
ลอลิงหยังวะ
ยอยิงขี้ดื้อ
หยังอันใดอีก หอห่าน
เฮือน หัวหันคอแนว
ฮอ
โอโอตับนะเฮือนอะไรอยู่
จอจอกเด
เราจอกใส่น้ำ
โอ้ย เก่งแท้ว่าดอเด็กหยังวะ ดอเด็กนี่นะ
เราเด็ก เราเด็กนะฮะ
ไผน่าฮัก
ลูก
ลูกน่าฮัก กินสิ้นนะอืม
กินชิ้นโจหนัง
อืม
กินชิ้นโจหนังก็ได้
โดย
ไฟแดงโจหนังก็ได้โจโจ
ฮ้องเพลงหยังได้วะลูกฮ้องเพลงอันนั้นเบิ่งดู
ไฟแดง
ฮ้องเพลงอันนั้นเบิ่งดู ฝนตกลงมาเบิ่งดู ขอฝากเสียงเพลงของขวัญวันครูดู
อืมอ่ะ
ฮ้องเพลงของขวัญวันครูเบิ่ง
คนมันคู
อืม
อืมเจ๊
ขอฝากเสียงเพลง ขอฝากเสียงเพลง
ขอฝากด้วยเอ็นของควรขอจงอนุญาตนั้น
ຂໍໃຫ້ແສງຕາເວັນ
ขอแสงตะวัน
ມາເປັນ
มันไม่สัญญาหัวใจ
ຂໍໃຫ້
ขอให้ใช้ลง
ພັດເປົ່າ
พาตาคือเคยให้ไป.